สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวง มาในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ Hermit 7เหรียญนะคะ Justice Hierophant 1ดาบ โดยภาพรวมนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ 6ถ้วย 8เหรียญนะคะ 2ดาบ เป็นไพ่6ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล น่าจะเป็นในเรื่องของ การที่คุณสามารถก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆในชีวิตไปได้นะคะ อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจ เรื่องแย่ๆ สิ่งไม่ดีต่างๆ มันกำลังจะจบสิ้นไปแล้ว และโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่ดี ไปเจอสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ ไพ่ Hermit นะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการศึกษาหาความรู้ การแสวงหา การค้นหาในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณอาจจะได้รับคำตอบนะในสิ่งที่คุณรอคอย เป็นคำตอบที่ทำให้คุณใจฟูก็ได้นะคะ หรือหากคุณเจอกับปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันที ทำให้คุณก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ รวมถึงมีครูบาอาจารย์ดีที่คอยบอกคอยสอนคอยแนะนำนะใครก็ตามที่แนะนำเราบอกเราสอนเราเนี่ยก็ขอให้น้อมรับด้วยความยินดี เราอาจจะนำเอาหลักคิดนะคะนำเอาคำสอนต่างๆนะมาปรับใช้กับตัวเราทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ได้นะคะนะเหมือนมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น หรือถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็เป็นช่วงที่ อาจจะกำลังค้ำเข่งกับการเรียนค้ำเข่งกับการเตรียมตัวสอบก็ได้นะถ้าคุณขยันตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือก็มีโอกาสสูงมากที่จะสอบได้สอบผ่านนะได้เรียนต่ออย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะนะก็เป็นการ ศึกษาหาความรู้การเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองหรือบางท่านเรียนจบแล้วนะคะก็อาจจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจเหมือนคุณสนใจในเรื่องอะไรก็ตามอ่ะคุณไม่เพียงแต่สนใจอย่างเดียวนะก็อาจจะไปฝึกฝนไปลงมือทำนะคะทำให้มันดีที่สุดนะอยากให้ทำแบบสำเร็จเลยก็ได้ซึ่งสิ่งที่คุณไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มไปฝึก skill ทักษะอะไรใหม่ๆนั้นก็สามารถนำมาต่อยอดกับการทำงานกับการทำธุรกิจหรือการหาเงินเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะเหมือนคุณก็กำลังแสวงหาลู่ทางใหม่ๆสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณด้วยเนี่ยแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงินหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะเงินที่มันมาจากการใช้ความสามารถมาจากสิ่งที่เราลงมือทำจากสิ่งที่คุณไปลงทุนลงแรงไว้นะเริ่มที่จะออกดอกออกผลออกเป็นเงินเป็นรายได้ที่คุณปรารถนานะคะหรือหากใครที่มีปัญหาเรื่องเงินปัญหาหนี้สินในช่วงที่ผ่านมานะก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะคะนะโล่งใจขึ้นแต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงที่มันจะกระทบกับเงินของเราเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะจะจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรออกไปก็ต้องคิดเยอะหน่อยว่าจำเป็นต้องจ่ายไหมหรือตัดพวกค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปนะคะบางทีมันไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ได้แต่อาจจะด้วย กิเลสความอยากได้อยากมีนะเราก็เผลอนะคะใช้จ่ายเงินเกินตัวนะก็ต้องมีสติด้วยแม้คุณจะหาเงินได้เก่งนะโชคลาภการเงินเป็นใจทุกอย่างดูดีแต่เราก็ไม่ประมาทกับการใช้จ่ายเงินเป็นดีที่สุดนะคะเนี่ยมีไพ่จัสติกด้วยคุณอาจจะต้อง เริ่มวางแผนการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะถ้าเรา วางแผนการเงินทำเป็นรายรับรายจ่ายให้มันเห็นชัดเจนเนี่ยว่าเงินเข้ามาเท่าไรจ่ายไปกับอะไรมันก็จะทำให้เราได้รู้แล้วก็จะวางแผนการเงินได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ และไพ่จัสติกนะก็ยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การที่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะถ้าคุณกระทำแต่ความดีทำสิ่งที่ถูกต้องซื่อสัตย์กับอาชีพของคุณนะซื่อสัตย์กับตัวคุณเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือมีเรื่องของคดีความใดๆเนี่ยคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะความยุติธรรมจะช่วยคุณทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆหรือใครที่ทำงานทางด้านกฎหมายนะคะ ทนายความอัยการผู้พิพากษาหรืองานที่ต้องตัดสินการแข่งขันที่ต้องใช้ความยุติธรรม อย่างเช่นเป็นกรรมการนะตัดสินการแข่งขันต่างๆซึ่งเราก็ต้อง ตัดสินด้วยความถูกต้องแล้วก็คงไว้ซึ่งความยุติธรรมไม่ลำเอียงจะทำให้คุณมีชื่อเสียง มีคนยอมรับในตัวคุณมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นดวงที่จะมีโชคลาภนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้โชคลาภครั้งใหญ่กับคุณก็ได้นะคะสิ่งที่คุณไปมูไว้นะไปขอไว้ก็มีเกณฑ์นะที่จะเป็นจริงแต่เราก็ต้องลงมือทำต้องขยันหมั่นเพียรด้วยนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเล็งเห็นพร้อมที่จะมอบคำอวยพรดีๆอวยพรความสำเร็จนะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีการคนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของคุณนะมีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยก็ขอให้กระทำแต่ความดีไว้นะคะคิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดีเชื่อเถอะว่าอานิสงส์ผลบุญก็จะช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตของคุณนะราบรื่นมีแต่เฮงมีแต่ปังทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะนะทำดีไว้เถอะอย่างน้อยๆมันจะมีเกราะแห่งความดีนั่นแหละที่จะกันสิ่งไม่ดีนะให้ออกไปศัตรูหมู่มารก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะก็ด้วยเกราะแห่งความดีนั่นแหละนะที่ช่วยเหลือคุณในสถานการณ์แย่ๆต่างๆนะคะมีไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบนะคะเป็นไพ่ของการต่อสู้ความพยายามความอดทนที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะด้วยนะคะหากคุณปรารถนาอยากได้สิ่งใดอยากสำเร็จอะไรขอให้ลงมือทำนะลงมือทำแล้วก็มีความอดทนพยายามด้วยนะคะคือความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะใช้ความอดทนก็จะทำให้คุณนะได้รับความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะอย่างที่คุณปรารถนาแข่งขันอะไรนะคะนะก็จะได้รับชัยชนะด้วยเหมือนมีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งอยู่เหนือศัตรูไม่มีใครจะทำอะไรคุณได้นะดวงแข็งดวงแรงสุดๆเลยมีเลือดของนักสู้นะคะเลือดของอัศวินนะที่มีความใจกล้ากล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังรู้สึก โลเลไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำนะคะจงแปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าเราชัดเจนกับสิ่งที่ทำแล้วลุยเลยนะคะใช้ความใจสู้นะใช้ความกล้าหาญความอดทนพยายามก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะมีดวงที่คุณจะได้เจอคนที่อยากเจออาจจะเป็น คนที่เราเคยมีความรู้สึกที่ดีในอดีตนะแล้วเขาคนนั้นก็อาจจะหายไปจากชีวิตของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะอาจจะเป็นคนคุยเก่าเพื่อนเก่าก็ได้นะก็อาจจะมีเรื่องของการมี connection ที่ดีต่อการมีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะหรือการที่คุณสามารถเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีคือต้องเคลียร์ให้มันจบไปเพื่อชีวิตจะได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ปังกว่าเดิมดีกว่าเดิมนะคะถ้าเรา มัวแต่เหมือน ผัดวันประกันพรุ่งไม่รีบเคลียร์ปัญหาให้มันจบสิ้นไปมันก็ไม่สามารถที่จะไปทำสิ่งใหม่ๆได้นะคะนะก็อย่ามองข้ามในปัญหาเล็กๆปัญหาเล็กๆบางทีถ้าปล่อยผ่านไปมันอาจจะกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่โตที่ยากเกินกว่าจะแก้ไขก็ได้นะคะเนี่ยแล้วก็ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรเงินหรือรายได้ส่วนมากเนี่ยมันก็จะมาจากการลงมือทำมาจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองนอกจากยิ่งมูยิ่งปังแล้วยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะยิ่งมีเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณสามารถนำไป สร้างชีวิตนำไปใช้หนี้หรือนำไปซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะแล้วก็ขยันหมั่นเพียรไว้จะทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยด้วยนะคะนะยิ่งถ้าคุณขยันหมั่นเพียรลงมือทำก็จะทำให้มีเงินนะก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินตามที่คุณหวังเอาไว้ด้วยนะคะคุณจะได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เสนอมานั้นมันถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมเราอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะดูด้วยมิฉะนั้นมันอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะคะหรือหากคุณต้องตัดสินใจกับเรื่องที่มันรู้สึกลำบากใจนะคะนะก็ประมาณว่ารู้สึกโลเลไม่แน่ใจกลัวเลือกสิ่งนั้นแล้วเสียดายสิ่งที่ไม่ได้เลือกคือ มันก็อาจจะยากลำบากสักหน่อยแต่ถ้าเราตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็ยึดหลักความถูกต้องเนี่ยมันก็จะส่งผลดีเมื่อเราตัดสินใจเลือกสิ่งใดไปก็มุ่งมั่นกับสิ่งนั้นอย่าได้เสียดายอย่าได้กังวลใจนะคะเชื่อเถอะว่าสิ่งที่เราเลือกมักจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราเสมอนะคะนะก็แปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจจะดีกว่านะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แล้วก็เป็นราศีนะที่คุณจะได้รับกำลังใจที่ดีจากครอบครัวนะคะอาจจะมีความโชคดีนะมีโชคลาภจากครอบครัวจากที่อยู่อาศัยนะจากคนใกล้ชิดก็ได้มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะจากคนใกล้ชิดจากคนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยหรือไม่อาจจะเป็นในเรื่องของ การได้รับมรดกตกทอดได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัว อาจจะได้ทำงานใกล้ชิดกับญาตินะคะ กับคนที่เรารู้จักก็ได้นะหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ หรืออาจจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ เหมือนเป็นช่วงที่คุณกำลังจะสร้างรากฐานชีวิตที่มีความมั่นคงนะคะ หรือบางท่านนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้อยู่กับครอบครัว ได้มีความรักความสามัคคีเกิดขึ้น ใครที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะกับคนในครอบครัวเนี่ยก็ขอให้รีบปรับความเข้าใจนะคะ พยายาม ลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้าง มันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันไม่เข้าใจกัน ก็ขอให้คุยกันด้วยเหตุและผลนะก็จะกลับมากลายเป็นครอบครัวที่มีความรัก มีความสามัคคีเกิดขึ้น พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ